มีแฟนๆนั่นแหละครับบางคนที่แบบว่าเหมือนเขาก็ตามเราประจำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ตามมาแบบว่าตั้งแต่แบบข้างหน้า gate ตั้งแต่เช็คอินเดินเข้ามาจนถึงแบบมานั่งข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นคนเดิมๆครับ
วิวินาทีนั้นมันแบบตกใจขนาดไหน
ก็ตกใจนะตกใจมากๆแล้วก็ก็สลับที่กับเนี่ยครับพี่บีอย่างเงี้ยพี่ก็ไปนั่งด้านหลังแทนครับผมก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็เหมือนจริงๆแบบทางทีมเราก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับเขาแล้วด้วยนะครับผมแต่เหมือนเขาก็จะแบบว่าเขาก็แอบไม่ฟังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่หลังจากนี้แบบมีการคุยหลังบ้านว่าจะมีวิธีจัดการอะไรยังไงยังไงเพื่อเป็นมาตรการไหมขนาดไหน
ก็ก็คงต้องต้องต้องดู process ของทางเราด้วยเหมือนกันครับผมก็อาจจะต้องแบบไปพิจารณาอีกทีเรื่องกับการบินต่างๆอะไรเงี้ยว่าเราจะวางแผนยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วพีไม่ตัวพีเองพี worry มากกว่าว่าไม่อยากให้แบบเหมือนคนอื่นๆที่อยู่บนเครื่องบินหรือว่าจริงๆแบบคนที่อยู่ในสนามบินอะไรเงี้ยต้องมาเดือดร้อนเพราะเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
เรามองเรามองว่ามันเหมือนเป็นการตามหาคอไหมเพราะว่าบิวกิ้นก็บอกว่าเหมือนเป็นการตามหาคอ
ก็นิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนเหมือนจริงๆแฟนๆก็มาเจอตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ happy อยู่แล้วครับผมแต่ว่าเหมือนบางครั้งแบบอย่างคนคนนี้แล้วกันเป็นบุคคลแล้วกันคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตามไปทุกๆที่อะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ เหมือนมีเคสว่าคนเนี้ยเหมือนเหมือนแบบแอบเข้ามาด้านหลังงานด้วยอะไรเงี้ยก็มีครับผมแบบเอาบัตรมาเอาป้ายปลอมมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนเดิม
แสดงว่าพี่พีจำได้ขนาดนั้นเลยว่าเขาคือมันคือคนเดิม
ด้วยความที่เห็นเห็น
ใช่ที่จริงจะมีไม่กี่คนครับอะไรนะครับ
ด้วยความที่เราเห็นบ่อยป่ะแบบว่าเจอเขาบ่อย
เราก็เลยจำได้ไงครับบางทีแบบอยู่หลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้เกิดกับพีนะครับอ่ะเกิดกับบิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบบิวกิ้นไปงานแล้วก็เป็นคนเนี้ยคนเดิมที่นั่งข้างๆเนี่ยแหละครับก็เอาบัตรปลอมมาพลิกบัตรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินเข้าไปในหลังเวทีแบบหลังเวทีไปถึงห้องแต่งหน้าเลยนะครับ
แต่เขาดูมีความพยายามนะอย่างตัวคือแบบเป็นเป็น business เลย
ใช่เหมือนเขาก็เขาก็ตามติดอย่างนี้ตลอดเลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้ข้อมูลพวกนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็ค่อนข้างน่ากลัวครับจริงๆห่วงเรื่องความปลอดภัยมากกว่า
ๆจริงๆนอกจากตามแล้วเขามีถึงเนื้อถึงตัวหรือว่ามีประชิดตัวเรา
ใช่
ไหมหรือว่าแค่
มากน้อยขนาดไหน
ก็ถ้าสมมุติเรายืนห่างกันอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็ถ้าโทรศัพท์ใกล้ก็ใกล้สุดประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
นิดนึงก็ถึงหน้า
แล้วเราตกใจไหมอย่างนั้นน่ะ
ก็ตกใจครับเพราะว่าเดี๋ยวเห็นลูกขุมขนของเรา
ตรงไหนวะ
อ๋อซีเรียสก่อน
แล้วพอแล้วพอพอณตอนนั้นพี่คิดไหมว่ามันจะเป็นเหมือนต่างประเทศที่เหมือนว่าเป็นพวกซาแซงไปเลยที่แบบว่า
ตามติดทุกงาน
ก็ก็คิดนะครับพี่ว่าจริงๆพี่ว่าเขาก็น่าจะมีพฤติกรรมประมาณนั้นแหละครับผมแล้วก็ตามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแบบเหมือนแบบทางทีมเราได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็พูดกลับมานะครับว่าถ้าแบบถ้าอยากให้เขาหยุดอะไรเงี้ยเหมือนอยากให้ตัวพีกับกิ้นไปคุยกับเขาเอง
จริงเหรอ จริงๆถ้าเขาพูดแบบนี้ถ้าถ้าในมุมพี่พี่คิดว่าคิดว่าเขาป่วยไหม
คุกคามไหม
อืมจริงๆพี่ว่ามันมันคงเป็นแบบ เขาอาจจะเขาอาจจะรักเรามากบ้างครับอืม
ความ crazy เรามากไปแล้วจริง
เขาอาจจะรักเรามากจริงๆแบบไม่ไม่ติดนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเจตนาเขาคืออะไรเหมือนกันเพราะว่าตัวพี่เองไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาส่วนตัวครับผมแต่ว่าถ้าในเรื่องของความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยก็อยากให้เคารพซึ่งกันและกันบ้างครับเพราะเหมือนตัวเราเองเราก็เคารพความเป็นส่วนตัวของเขาเขาก็อยากให้เขาเคารพความเป็นส่วนตัวของพวกเราเหมือนกัน
ๆจริงๆพี่อยากบอกอะไรเขาไหมเพราะว่าเราอาจจะไม่ต้องไปคุยตัวต่อตัวอยากจะบอกผ่านสื่อไหมหรือว่าอยากจะบอกให้ทุกๆคนว่า
จริงๆพี่ว่าบอกรวมๆดีกว่าครับผมก็อยากให้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแฟนๆใครก็ตามนะครับผมแฟนพี่เองแฟนบิวกิ้นหรือแฟนๆคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วแบบมาเจอกันตามงานอะไรอย่างเงี้ยศิลปินทุกคน happy อยู่แล้วที่จะได้เจอแฟนๆเพราะว่าการที่มาเจอแฟนๆทุกครั้งเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนกันแล้วก็เป็น motivation ให้พวกเราทำงานเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็ในใน part ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใน part ในเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบมี space ให้กันและกันบ้างครับผมหรือว่าอยากจะถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็เดินมาขอเราก็ได้
ถ้าจริงๆใน part ส่วนตัวเขามีไปตามมาอย่างเราไป
กินข้าว
เออกินข้าวไปช้อปปิ้งเนี่ยเขามีมาหรือว่า
มีครับมีก็มีมีเหมือนกันครับผมบางคนแบบสมมุติเราแบบเราไปเดินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมีคนถ่ายเราลงพอดีแบบอุ้ยเจอพอดีเจอพีพีที่นี่อะไรเงี้ยก็จะตามมาแหละ
เราต้องไปอย่างนั้นเลยเหรอ
เราใช้ชีวิตยากไหมเพราะด้วยความที่เราก็เป็นอิสระเราก็แบบว่าอยากจะไปไหนก็ไปมันยาก
คนไทยแปลว่าอิสระ
ใช่แล้วเรายากมาใช้ชีวิตไหมกับการที่ต้องระมัดระวัง
ก็ ถามว่ายากไหมเหรอครับก็ก็ก็ยากนิดนึงนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วเราเราไม่รู้ intention เขาเนอะว่าเขาจะมาแบบไหนอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมก็พยายามดูแลตัวเองพยายาม save ตัวเองตลอดครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ช่วงนี้ก็อาจจะแบบอาจจะระวังตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากที่เราพูดไปเขาลดน้อยลงไหมหรือว่าเขาไม่มาเลย
เหมือนเดิม
ก็คือ
ก็ก็เดิมเหมือนเดิม
ก็คือ
ขนาดเราขึ้นแบ็คลิสต์แล้วนะ
ก็เหมือนเดิม อะไรนะครับ
ขนาดเราขึ้นแบ็คลิสต์แล้วนะ
ครับก็ยังเหมือนเดิม
ก็ยังตามเหมือนเดิม
เราแสดงว่าสิ่งที่เราพูดไปเขาก็
ไม่ฟัง
อ่ะ
ก็
ฟังไม่ทำ
พี่ว่าจริงๆมันมันก็ก็แล้วแต่เขาแหละครับแล้วแต่วิจารณญาณของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แค่ขอความร่วมมือละกันครับผมเพราะว่าอยากให้งานทุกอย่างมัน
ก็ขอความร่วมมือ
flow ด้วยแล้วก็จริงๆอยากให้ทุกๆคนแบบ happy กันเนาะหมายความว่าเรามาใน mood ที่แบบว่าเรามา
อ่า
แบบมาเอาความสุขซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็อยากให้สบายใจทุกภาคส่วน
ใช่ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสิร์ตค่ะ
พี่คะกล้องนี้นะคะ